กันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ตัวอากาศลงก็ลูกกราบพระอาจารย์ก่อนเออเสียงน้ำ
เสียงน้ำ
เออเสียงแม่
เจอดาวเต้นต่อเอาอาจารย์มาว่าเต้นต่อเต้นให้มึงแน่แล้ว
เต้นต่อเลย เต้นก้อนเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  เฮ้ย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 เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยขอมือหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูท่าเท่มากมือด้วยมือด้วยเอ๊ะเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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  ขอ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ
โอ้ย
อยากได้อยากได้ลำโพงอะเนาะ
พอแล้วไป เอาเธอตะกร้าแม่บอกว่าเอาตะกร้า โอ้ย ที่พกไปอย่างลำโพงนั่นไปกันไปไปเอาก้อนแม่ที่ถือไปน้ำก้น แม่บอกว่าให้ถือของใส่บาตรไป ไปที่ล่ะ ไปยกขึ้นถือขึ้นสูงไป ไป ไปย่างออกก้อนแม่ ไปจ้า ไป จ้าสิพกไปหยัง ลำโพงมันหนักมันเอ้ยเนาะ ไปย่าง ไป ถือดีๆไม่ยังอะมันสิแตกแม่แต๋วสิหายได้น่ะ ถือดีๆ แต่แม่แต๋วถามผู้ใดให้ลำโพงแตกแม่ก็สิบอกว่าน้องดาวให้แตกเด้อน้องดาวถือไปใส่บาตรแตกรุดมือแตกแม่ก็สิว่าจังซี่ ถือดีๆมันสิแตก อือนั่นแตกแท้แม่แต๋วด่าคนแท้ จัดการเราเด้อแม่แต๋วเอ้ย บัดบอกให้ถือกระตาบ่ถือดิ ถือดีๆ เอาว่างไว้ ว่าง เออมันสิแตกว่างไว้ เอามาอย่างนี้เอามาเต้นสิ ลาสิออกกำลังกายก่อนใส่บาตรนะ ใส่ก็เปิดหมู่ไหน เอาเพลงหยังวะ
Bluetooth mode.
ก่อนใส่บาตรพระอาจารย์ยังไม่มาเลยเอ๊ะเฮ้ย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 เยอะเยอะเฮ้ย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 ตายด้วยตายด้วยเฮ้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 ย เฮ้ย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 ใครทำดีมีรางวัล เฮ้ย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  ขอมือหน่อยมือหน่อยเฮ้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 ยเอาสายด้วยสายด้วยสายด้วย สายตูดสายตูดยังไงสายตูดด้วย เออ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 เฮ้ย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 เอาสายสาย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้เฮ้ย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  เก่งเถอะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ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 เฮ้ยออกกำลังกายทุกส่วนเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ย เก่งมาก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งที่ล่ะเบิ่งเมียหัวหน้าฟ้อนเบิ่งที่ล่ะสังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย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  ให้รางวัลคนเก่งนะ เฮ้ยเอ๊ะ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 เฮ้ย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 เอวมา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 เฮ้ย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 เอวมาเอวมาเอวมาเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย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  เยอะเยอะเอ๊ะเฮ้ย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  ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีแห้งไถหน้าบ่
เก่งเก่งเก่ง ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
หานี่พ่อ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เอ๊ะเอ๊ะขอมือหน่อย หมุนหมุนหมุนมือหน่อย หมุนหมุนมือหน่อย เฮ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้เฮ้ยเฮ้ย มืออยู่ไหนมืออยู่ไหนขอมือวัยรุ่นหน่อยเร็วเอ๊ะเอ๊ะมือวัยรุ่นมือวัยรุ่นเอ๊ะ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 มือมือ เอ๊ะโอ้โอ้เฮ้ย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 เยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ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  โอ้ยโอ้ยไปดูท่าดูท่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยขอมือหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูท่าเท่มากมือด้วยมือด้วยเอ๊ะเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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  ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมือมือมือ มือหมุนหมุนเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ ขอมือหน่อยขอมือมือ ฟาดฟาดฟาดงามเออเอ๊ะเอ๊ะฟาดงามเฮ้ยเอ๊ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอวหน่อยเอวมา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  เอวมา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 เฮ้ยเอ๊ะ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  เฮ้ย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 เอ๊ะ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  เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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  อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว อาจารย์
เอาใส่บาตรก่อนใส่บาตรก่อน
สบายก่อนสบายก่อนอ่ะน้องน้องลง ดาวเอลดีเถอะน้องจับ
นั่งลงนั่งลงดีๆ
จับลงจับ ลง เอา
มีแต่ผลไม้มาจากยิปซี่ใส่บาตรให้เปิ้นเอาตื้อ ใส่บาตรให้พระอาจารย์เด้อลูกเด้อ
อาจารย์ว่าเอลดีเถอะวะ เออ
ผู้บ่าวแอวหวานเนาะ อ่ะ เอารับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เพราะมันคิดใจอยู่แต่ในเสียงเพลงไหน
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ยังครับประท่านออกครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีเลสเนจัง
วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ตัวเอากราบลงก่อนลูกกราบพระอาจารย์ก่อน
เสียงน้ำ
เสียงน้ำ เออเสียงแม่
ดาวเต้นต่อเอาอาจารย์บอกว่าเต้นต่อเต้นให้มึงแน่แล้ว
เต้นก้อนเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ เฮ้ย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  ไปไปเข้าบ้าน เวลาถือลำโพง ไปหยาดน้ำก่อน หาถือลำโพง หาถือเอานี่ พอพอพอ นั่งลง นั่งลง เข้าบ้านเฮา บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้นะคะก็ขอ โมทนาบุญนะคะร่วมกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะคะมา แล้วก็เพื่อแผ่บุญในครั้งนี้นะคะให้กับแม่แป้งนะคะให้กับพี่เดือนให้พี่เดือนสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้แม่แป้งคลอดน้องตัวน้อยๆของหมูดาวง่ายๆตลอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกด้วยเถิดสาธุ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวและครอบครัวด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ ไป
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาว วมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ